มิโฮโยหรือว่า HoYoverse ถ้าย้อนกลับไปสัก สิบ ปีก่อนเนี่ยใครได้ยินชื่อนี้ก็คงสงสัยว่าเอ้ยพวกเขาเป็นใครแล้วก็ทำอะไรกัน จากทีมพัฒนาเกมเล็กๆที่ตั้งขึ้นโดยนักศึกษาจบใหม่ สาม คนในจีนแผ่นดินใหญ่ ด้วยความหลงใหลอันแรงกล้าในวัฒนธรรมอนิเมะจากแดนญี่ปุ่น มาจนถึงปัจจุบันตอนนี้มิโฮโยหรือว่า HoYoverse ได้กลายเป็นชื่อบริษัทเกมยักษ์ใหญ่ที่ Gamer ทุกคนต้องรู้จักไปแล้ว และแต่ละเกมที่พวกเขารังสรรค์ออกมาถือว่าเป็นความแปลกใหม่ที่พวกเขาอยากลองทำทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเกมแรกตั้งแต่สมัยนักศึกษาอย่าง Legend of Saha ที่เป็นเกม Isometric สองจุดห้า มิติ Platforming Fly Me to the Moon ที่เป็นเกมแพลตฟอร์มบินขึ้นไปบนท้องฟ้า โฮไคกาคุเอ็นเกมยิงซอมบี้แบบ Side Scrolling Gun Girl Z หรือว่าโฮไคกาคุเอ็นสอง ภาคต่อที่นำมาปัดฝุ่นด้วยไอเดียของเกมกาชา Honkai Impact Third เกม Action อาร์ พี จี เกมแรกของพวกเขา Tears of Themis เกมจีบหนุ่ม Genshin Impact เกม Open World เกมแรก Honkai Star Rail เกม Turn Based เกมแรก จะเห็นได้ว่าทุกเกมที่พวกเขาทำออกมาล้วนแล้วแต่เป็นการท้าทายและลองอะไรใหม่ๆทั้งหมด และที่สำคัญเล่นฟรีทั้งหมดอีกด้วย จนล่าสุดพวกเขาได้ตัดสินใจทดลองทำอะไรใหม่ๆ ด้วยเกมที่อาจจะไม่ใช่แนวใหม่อะไรแต่การนำเสนอที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์สุดๆเกมหนึ่งของพวกเขาเลยก็ว่าได้ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือ Zenless Zone Zero ฝ่าฮอลโลกับโจเอเจนต์ คือต้องบอกงี้ครับว่าสำหรับมิโฮโยหรือว่า HoYoverse เป็นบริษัทพัฒนาและจะจำหน่ายเกมที่ใช้แรงงานจากกลุ่มคนรุ่นใหม่ไฟแรงอายุไม่เยอะเป็นส่วนมาก ผสมรวมกับสโลแกนที่สามเพื่อนซี้ผู้ก่อตั้งสร้างเอาไว้คือ Tech Otaku Save the World ที่เห็นแล้วว่าไม่ต้องสืบว่าพวกเขาเป็นโอตาคุแน่นอนนะครับ และเมื่อโอตาคุเป็นเจ้าของบริษัท ก็ไม่แปลกที่จะหาทีมงานที่มีความชอบเหมือนเหมือนกับพวกเขา ด้วยตัวเกมหลายๆเกมที่เห็นได้ชัดว่าได้รับแรงบันดาลใจอันแรงกล้ามาจากอนิเมะลายเส้นญี่ปุ่น ถึงขนาดที่สื่อเกมในไทยบางครั้งก็ยังเข้าใจผิดในช่วงแรกๆที่เริ่มมีชื่อเสียงว่าเป็นทีมพัฒนาจากญี่ปุ่นเองด้วยซ้ำ สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้สำหรับค่ายเกมโอตาคุจากจีนแผ่นดินใหญ่แห่งนี้ คือความใส่ใจในรายละเอียดของพวกเขาที่จัดเต็มลงในคุณภาพของเกมแต่ละเกมที่พวกเขาผลิตออกมา จนไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือเกมฟรีครับ หลากหลายเกมที่ออกมาถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก และรูปแบบการหารายได้แบบกาชาก็ทำให้ได้รายได้อย่างถล่มทลายเช่นกัน หลังจากได้ลองทำเกม Open World หรือว่า Turn Based ไปแล้ว ในครั้งนี้มิโฮโยะอยากลองทำงานที่ชูจุดเด่นด้วยการนำเสนองานศิลป์งานดนตรีเป็นหลักดูบ้าง แต่ก็ยังคงรูปแบบการเล่นที่สนุกสะใจเหมือนเดิมครับ โปรเจกต์เฉียชี่หลิง จึงได้เริ่มการพัฒนานำโดยหนุ่มไฟแรงอย่างหลี่เจิ้นหยู่ ตัวเขาได้สัมภาษณ์ให้กับสื่อญี่ปุ่นอย่างฟามิสึเอาไว้ว่าทีมของพวกเขาคือทีมหนุ่มสาวประมาณ สิบ กว่าชีวิตที่บอกได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่ายังเป็นพวกมือใหม่แต่ไฟแรงแทบทุกคน ทั้งนี้พวกเขาไม่เคยมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์เกมใหญ่ๆมาก่อนด้วยซ้ำ แต่ทั้ง สิบ กว่าชีวิตนั้นยังคงยึดถือหลักเอาไว้ว่าสร้างเกมที่ตัวเองชอบไม่ใช่เพราะชื่อเสียงหรือว่าเงินทอง และเมื่อโปรเจกต์นี้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาทีมพัฒนาสำหรับเกมนี้ก็พุ่งทะลุไป สามร้อย คนเข้าไปแล้วครับ แบบไม่ทันตั้งตัวด้วยซ้ำ จนรู้ตัวอีกทีก็ออกมาเป็น Zenless Zone Zero เกม Action อาร์ พี จี ในรูปแบบของ Urban Fantasy อ่ะผมขยายคำว่า Urban Fantasy สักนิดหนึ่งก็ยังดีครับ ทุกคนน่าจะคุ้นชินกับคำว่า Fantasy อยู่แล้ว ว่ามันจะมีพวกแบบพลังเหนือธรรมชาติจำพวกเวทมนต์เผ่าพันธุ์มนุษย์แบบพิเศษหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้ามันเป็น Urban Fantasy มันมันคืออะไรอ่ะ อธิบายง่ายๆมันคือการนำองค์ประกอบความแฟนตาซีทั้งหลายทั้งปวง มาอยู่ในโลกที่ใกล้เคียงปัจจุบันมากที่สุด จินตนาการว่าเราอยู่ในกรุงเทพแล้วก็มีพวกเอลฟ์เดินไปเดินมาใช้เวทมนต์ในการทำงานอะไรต่างๆ โดยภาพพวกนี้เป็นเรื่องปกติไปแล้วอะครับอะไรประมาณนั้นอะเอาเป็นตัวอย่างภาพยนตร์ไม่จะได้เห็นภาพที่ชัดขึ้น อย่างเป็น Bright ว่าด้วยตำรวจตรวจสัตว์ประหลาดในปี สองพันสิบเจ็ด Day Shift ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยว่าด้วยการล่าแวมไพร์ในช่วงเวลากลางวัน และในยุคปัจจุบัน นี่แหละคือการนำเสนอหลักของเกม Zenless Zone Zero ที่แตกต่างจากทุกเกมของพวกเขาที่เคยทำมา Genshin Impact จะเป็นเกมแฟนตาซีที่ตั้งอยู่ในรูปแบบยุคกลาง ส่วน Honkai Star Rail จะเป็นแบบออกแนวล้ำๆโลกอนาคตไปเลยครับ ถือว่าเป็นเกมที่พวกเขาตั้งใจจะนำเสนอ ให้ดูใกล้ตัวกับผู้เล่นให้มากที่สุดก็ว่าได้ ตัวอย่างแรกของเกมเปิดเผยขึ้นในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง แสดงให้เห็นเลยว่าเกมใหม่ของพวกเขาเกมนี้ทุ่มทุนไปกับการนำเสนอเป็นอย่างมากทั้งเรื่องดนตรีสีหน้าท่าทางของตัวละครและงานอาร์ตต่างๆ สร้างความตื่นเต้นและความคาดหวังให้กับแฟนๆเกมที่รักในค่ายนี้อยู่แล้ว หรือว่า Gamer ทั่วโลกที่ได้เห็น หลังจากนั้นก็มีการเปิดเกมให้ทดสอบถึง สาม ครั้งด้วยกัน ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง บนเครื่อง พี ซี และ iOS ในชื่อของ Tuning Test ในครั้งที่สองก็จะมาอยู่ในปี สองพันยี่สิบสาม บน พี ซี และ iOS แต่คราวนี้มาในชื่อของ Equalizing Test และครั้งที่สามเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ใช้ชื่อการทดสอบว่า Amplifying Test บน พี ซี และมือถือทั้งสองระบบอย่าง iOS และ Android ซึ่งครั้งนี้พวกเราเองก็ได้เข้าไปร่วมทดสอบมาแล้ว แล้วก็ทำพรีวิวไปแล้วครับ ใครอยากย้อนกลับไปดูก็ดูได้นะครับ ผมจุบที่หน้าผากพวกคุณ นอกจากนี้เกม Zenless Zone Zero ก็มีกำหนดที่จะลงให้กับเครื่องคอนโซลอย่าง PlayStation ไฟว์ อีกด้วย จนในที่สุดวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานั้นเกม Zenless Zone Zero ก็ได้เปิดให้เล่นกันอย่างเป็นทางการ แบบฟรีๆสำหรับผู้เล่นทุกคนครับ ในเรื่องของ Zenless Zone Zero จะเล่าถึงโลกมนุษย์ที่มีทั้งเอ่อเหล่ามนุษย์ และก็มนุษย์ผสมมากมายอาศัยอยู่ร่วมกัน จนอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยได้เกิดปรากฏการณ์ Hollow มันได้เกิดขึ้นมาตามจุดต่างๆ และแปรเปลี่ยนสภาพแวดล้อมภายในอยู่ตลอดเวลาทำให้การเดินทางภายในมิติเนี่ยมันซับซ้อนและก็วุ่นวายเป็นอย่างมาก แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด สิ่งที่น่ากลัวคือสสารอีเทอร์ที่ถ้าหากมนุษย์เข้าไปอยู่และสัมผัสกับมันเป็นระยะเวลาหนึ่ง อีเทอร์จะกัดกินและแปรเปลี่ยนสภาพของร่างกายมนุษย์ คนนั้นๆ ให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดและสูญเสียตัวตนไปในที่สุด ทำให้พื้นที่ที่เกิด Hollow กลายเป็นพื้นที่อันตรายและต้องห้าม แถมมันกินพื้นที่ส่วนมากของโลกไปจนเกือบหมด แต่ปาฏิหาริย์ก็ยังคงหลงเหลืออยู่เมื่อไอสสารอีเทอร์นี่แหละ มันเป็นสสารที่หายาก และด้วยความฉลาดของมนุษย์ที่สามารถนำสสารพวกนี้ไปแปรรูปเปลี่ยนไปใช้ประโยชน์ต่างๆ จนมาได้เกิดเป็นเมืองด่านสุดท้ายของมนุษยชาติอย่างนิวอิริดูขึ้นมานั่นเอง แน่นอนว่าเมื่อสสารเป็นที่ต้องการขนาดนี้เหล่ามนุษย์ก็ต้องมีการส่งคนเข้าไปสำรวจและนำอีเทอร์ออกมาจนเกิดเป็นหน่วยสำรวจที่มีชื่อว่า เอช ไอ เอ เพื่อรับมือกับมิติ Hollow คอยช่วยเหลือคนที่หลงเข้ามาและสำรวจหาทรัพยากรออกมาใช้ แต่ความเป็นสันดานมนุษย์แบบระดับชุบแป้งทอดก็เพิ่มเข้าไปอีก เพราะว่าคนบางกลุ่มก็ไม่ได้อยากจะขึ้นตรงกับหน่วยงานใด ก็แบบฉันอยากเข้าไปท้าทายมิติ Hollow ด้วยตัวฉันเองอะมีอะไรปะ กลุ่มคนพวกนี้เรียกว่า Hollow Raider หรือว่า Agent แต่การเดินทางไปใน Hollow นั้นขาดผู้นำทางไม่ได้ เพราะในมิติมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา พวกเขาใช้หุ่นนำทางที่มีชื่อว่าแบงบู ที่ภายในมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าแครอทหรือว่าแผนที่ของมิติ Hollow ในช่วงเวลานั้น ที่ทางองค์กร เอช ไอ เอ วาดขึ้นมา เพื่อใช้เดินทางในมิติ Hollow ซึ่งเหล่าผู้ที่บังคับหุ่นแบงบูนั้นเรียกตัวเองว่า Proxy โดยเรื่องราวในเกมนั้นเราจะได้รับบทเป็น Proxy ในตำนานที่มีชื่อว่า เฟซอน ที่ตัวจริงคือสองพี่น้องเบลและไวส์ เจ้าตัวได้เปิดร้านเช่า ดี วี ดี บังหน้างานหลักของตนไว้ วันหนึ่งพวกเขาต้องไปช่วยเหลือกลุ่ม Cunning Hares เจ้าตัวพลาดท่าตกลงไปในมิติ Hollow กันเกือบหมด โดยหัวหน้ากลุ่มอย่างสาวแก่หัวชมพู นางมีชื่อว่านิโคได้รอดออกมา และได้ขอร้องให้เฟทอนช่วยเหลือ จนมาถึงจุดหนึ่งของเกมเนี่ย Proxy ในตำนานอย่างเฟทอนต้องละทิ้งชื่อตัวเองและเริ่มต้นในฐานะ Proxy มือใหม่ ด้วยชื่อใหม่ที่เราตั้งขึ้นมาเองนั่นแหละครับ ระบบการเล่นจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือส่วนการลงไปใน Hollow กับส่วนในเมืองนิวเอริดู ในการลงไปเล่นในมิติ Hollow นั้นจะแบ่งเป็นภารกิจหลายๆแบบ ตัวอย่างเช่นเอ่อเป็นคำขอเนื้อเรื่องนะครับ มันก็ตามชื่อเลยครับ เป็นการเล่นเนื้อเรื่องหลักของเกม คำขอสำรวจกับคำขอต่อสู้ก็จะเป็นเหมือนกับ quest ย่อยของเกมที่รับมาจาก Proxy Network หรือรับมาจากประชาชนทั่วไปตามเมือง แถมพวก quest บางอย่างก็จะมีช่วงเวลาเฉพาะที่สามารถทำได้อีกด้วย บาง quest ทำได้เฉพาะเวลากลางคืนเท่านั้น บาง quest ก็ทำได้เฉพาะตอนเช้า ซึ่งในการเล่นหลายๆ quest นั้น เกมจะนำเสนอออกมาในรูปแบบของ puzzle เดินตามช่องแก้ไขปริศนาต่างๆบนจอทีวีที่มันเรียงกันเต็มไปหมด โดยในบางช่องที่เดินไปก็จะเป็นการต่อสู้กับพวก monster แต่ตรงนี้นี่เองที่จะเป็นเหมือนดาบสองคม เพราะไม่ว่าจะตั้งแต่การเปิดให้ทดลองเล่นจนถึงการเปิดเล่นจริงเนี่ยจำนวนผู้เล่นไม่น้อยที่ไม่ชอบระบบนี้ และตัดสินใจไม่เล่นต่อก็มีเหมือนกัน ประมาณว่าไม่ชอบก็เกลียดไปเลยครับ การต่อสู้เกมนี้จะเน้น action ความเร็วที่ค่อนข้างสูง การต่อ combo เป็นหลัก ในแต่ละ quest เราจะได้เลือกตัวละครลงไปเล่นได้ สาม ตัว บวกอีก หนึ่ง ตัวแบงบู แต่ถ้าเป็นคำขอในเรื่องบางครั้งก็จะกำหนดตัวละครมาให้เลย เปลี่ยนไม่ได้ เพราะมันคือเนื้อเรื่องครับ ในการบังคับเราจะได้บังคับทีละหนึ่งตัวละครเท่านั้น การเล่นก็จะมีปุ่มโจมตี ปุ่มหลบ ปุ่ม skill ปุ่มเปลี่ยนตัวละคร และปุ่ม ultimate ในช่วงจังหวะที่ศัตรูโจมตีเข้ามาก็จะมีแสงโชว์อย่างชัดเจน พร้อมเสียงด้วย ถ้ามันเป็นสีเหลืองเราสามารถกดปุ่มเปลี่ยนตัวละคร จะเป็นการ parry ศัตรู และสวนกลับด้วยตัวละครใหม่ที่โผล่เข้ามา ส่วนถ้ามันเป็นสีแดงเราจะไม่สามารถ parry ได้ แต่สามารถกดหลบได้ ซึ่งถ้าหากเรากดถูกจังหวะ เกมจะทำให้เวลาช้าลงไปด้วยในช่วงเวลาหนึ่ง เกิดเป็น combo ไปมาอย่างสนุกสนาน และเราก็จะมีจังหวะที่ให้เราเลือกเปลี่ยนตัวละครที่จะมาต่อ combo ได้ด้วย และเมื่อพลังของเราขึ้นจนถึง สามพัน ผู้เล่นก็จะสามารถกดใช้ Ultimate ได้ ระบบการต่อสู้แบบนี้ทางผู้พัฒนาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Street Fighter หก ที่ออกแบบการต่อสู้ให้ผู้เล่นสัมผัสได้ถึงน้ำหนักของการโจมตีที่ต่อเนื่องและดุเดือด โดยต้องมีระบบการต่อสู้ที่เข้าใจได้ง่าย มือใหม่ก็สามารถสนุกได้ ทางด้านตัวละครที่เลือกลงไปเล่นจะเป็นเหล่า agent ที่เราสามารถเปิดกาชาหาได้ เช่นเอเลน นางก็จะเป็น mage สาวหางฉลามจากสำนักงานทำความสะอาดวิกตอเรีย ไลคอนก็จะเป็นมนุษย์หมาป่าจากสำนักงานทำความสะอาดวิกตอเรียเช่นกัน และจู้หยวน หัวหน้าทีมปฏิบัติการพิเศษสืบสวนคดี จากกองรักษาความมั่นคงแห่งเมืองนิวเอเรดู เหล่า agent ทั้งหลายนี้จะมีธาตุและการโจมตีเป็นของตัวเอง และสามารถนำมารวมทีมเป็น combo ในการต่อสู้ได้อีกด้วย ด้วยความที่เกมมันเพิ่งเปิดใหม่ครับ แล้วก็มีการแจกตั๋วกาชามากสุดถึง หนึ่งร้อย roll แถมตั๋วเปิดหาตัวแบงบูอีก แปดสิบ roll ผู้เล่นนั้นจะได้รับมันเรื่อยๆระหว่างการเล่นนะครับ หรือใครที่เข้าไปเล่นแล้วสามารถกรอกโค้ด Zenless Launch แล้วผู้เล่นก็จะได้รับรางวัลเป็น Polychrome จำนวน หกสิบ หน่วย เอาไว้ใช้สุ่มกาชาหาตัวละคร และ Denny ไปอีก หกพันหกร้อยหกสิบหก หน่วยกันเลยทีเดียว แลกรับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มาต่อกันที่การเล่นภายในเมืองนิวเอเรดูก็จะมีมินิเกมให้เราเล่น หรือว่าสำรวจสถานที่ต่างๆ แบบมีให้เพียบเลยครับ คือตอนเล่นรอบทดสอบเขาให้เดินแค่โซนเล็กๆ หน้าร้านเช่าดีวีดีของเราเพียงเท่านั้น แต่เมื่อตัวเกมเปิดออกมาก็จะมีการขยายสถานที่ต่างๆ เพิ่มขึ้นมากมาย รวมถึงจุดฟาร์มของต่างๆ เช่นตึกองค์กร เอช ไอ เอ ที่จะให้เราเข้าไปฟาร์มของพวกแบบเอาไว้อัพตัวละครเป็นต้น หรือว่าจะเป็นมินิเกมอย่างการบริหารร้าน ดี วี ดี ของเรา แล้วก็จะมีการขูดหวยเล่นเกมตู้ถ่ายรูปแมวอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งของอะไรแบบนี้ก็จะมาเป็น quest รายวันให้เราได้ทำกันด้วย ซึ่งผมบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่ทำ quest รายวันเสร็จเร็วมากๆเกมหนึ่งเลย เพราะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ ไม่ต้องไปตีมอนซ้ำด้วย ตรงนี้มันเป็นหมุดหมายที่ทางหลี่เจินยูผู้รับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ของเกมที่มีดีไซน์เพื่อลดภารกิจกดดัน ที่ทำให้การเล่นทุกวันกลายเป็นภาระไปอย่างน่าเสียดาย ทั้งนี้ก็เป็นการลดความ FOMO หรือว่า Fear of Missing Out ที่เป็นโมเดลของเกมกาชาที่นิยมใช้ในปัจจุบัน หรืออธิบายเพิ่มเติมมันคือระบบที่กระตุ้นให้ผู้เล่นล็อกอินทุกวันโดยของรางวัลเล็กๆน้อยๆที่สะสมไปได้เรื่อยๆ รวมถึงคอนเทนต์พิเศษที่ถ้าหากคุณไม่เข้าไปทำตามเวลาก็จะอดเล่นไปเลยตลอดกาลครับ และบางครั้งของพวกนี้มักจะใช้เวลาในการเล่นสักพักใหญ่ๆกว่าจะเสร็จซะด้วยซ้ำ การออกแบบ quest รายวันให้ใช้เวลาให้เล่นน้อยลง จึงตอบโจทย์พวกนี้และยืนยันว่าผู้เล่นจะไม่จำเป็นจะต้องเข้าเกมทุกวัน ก็สามารถซึมซับความสนุกของเกมได้อย่างเต็มที่อีกด้วย ไม่ว่ามันจะเป็นรูปแบบอีเวนต์ในอนาคตหรือว่าการเล่นในปัจจุบัน อีกหนึ่งโหมดที่ใส่เข้ามาก็คือ Hollow Zero ที่ตามท้องเรื่องเนี่ยมันคือสถานที่ของเมืองเอเรดูเก่าที่ถูกมิติ Hollow ขนาดยักษ์กลืนกินจนมันเป็นจุดเริ่มต้นของภัยพิบัติ การลงไปสำรวจที่ Hollow Zero จึงท้าทายและยากกว่ามิติ Hollow ทั่วไปเป็นอย่างมาก ซึ่งเมื่อแปลงมาเป็นโหมดการเล่นก็จะเป็นในรูปแบบของ Roguelite ที่จะมีการสะสมการ์ดเพิ่มพลัง buff ตัวละครในการต่อสู้ในด่านต่างๆนั่นเองครับ ทั้งนี้เกมก็จะมอบของรางวัลสุดคุ้มให้กับผู้เล่นที่เดินทางไปไกลมากๆ ในด้านของกราฟิกของเกมเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นลายเส้นแบบอนิเมะสามมิติครับ มาแบบเต็มรูปแบบที่ผมบอกได้เลยว่า ทุนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี่แกน่าจะลงไปที่กราฟิกของตัวเกมแล้วก็การนำเสนอทั้งหมดแล้ว คือกราฟิกก็มันจะเป็นแบบอนิเมะที่ไม่ค่อยต่างจากเกมก่อนหน้านี้ของพวกเขามากเท่าไหร่นัก แต่ที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือแอนิเมชันท่าทาง การแสดงสีหน้าต่างๆของตัวละครเพิ่มไปอีกขั้นหนึ่งเลยก็ว่าได้ เราจะได้เห็นน้องนิโคเนี่ยมองตามกล้องด้วยสายตาแบบสาวแกวสายยั่วนะครับหรือว่าจะเป็นน้องแมวเนโกมาตะที่กำลังตกใจกับอะไรบางอย่างที่พุ่งมาจากรถไฟ แอนิเมชันในตอนที่เราใช้ท่า ultimate ของแต่ละตัวละคร หรือว่าพวก พี วี ตัวละครต่างๆ ทั้งรูปแบบ gameplay หรือว่า movie เรื่องราว จะเห็นได้เลยว่าทีมงานใส่ใจในรายละเอียดตรงนี้อย่างมากจริงๆ และเมื่อนำองค์ประกอบอื่นๆนอกเหนือจากของพวกนี้อย่างพวกงานศิลป์ หรือว่าเป็นเรื่องของดนตรีประกอบเข้าไปอีก การนำเสนอของเกมนี้เรียกได้ว่ามีมิติและน่าจดจำเกมหนึ่งอย่างมากเลยทีเดียว การเล่าเรื่องที่มีการแบ่งทั้งแบบอ่าน comic การเล่าเรื่องแบบฉาก movie จัดเต็ม หรือว่าจะเป็นฉากพูดคุยกันเฉยๆ นี่ยังไม่นับรวมไปถึงการดีไซน์ตัวละครแต่ละตัวที่เป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างมาก มีการผสมผสานความเป็น furry ลงไปในแต่ละตัวละคร หรือว่าใส่เต็มแบบเต็มๆไปเลยก็มีครับ ขนาดตัวเอกของผู้เล่นเนี่ย ผมยังรู้สึกเลยว่าพี่แกให้ความสำคัญเรื่องของภาพการนำเสนอสุดๆสำหรับเกม Zenless Zone Zero ทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมคุณภาพ Triple A เล่นฟรีที่ไม่ควรพลาดในเกมหนึ่งก็ว่าได้ครับ ผมแนะนำจริงๆสำหรับใครสายโม่ตัวละครสาย waifu ทั้งหลายทั้งปวง เกมนี้ถูกใจแน่นอน หรือว่าสาวๆที่ชอบหนุ่มตัวละครหล่อๆแบบอิเคเมงในนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ปลดล็อกความเป็นโอตาคุมากกว่าเดิมก็ไปตั้งค่าให้เสียงพากย์เป็นภาษาญี่ปุ่นก็ทำได้ครับ แถมนักพากย์ของแต่ละคนนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปสำหรับวงการเท่านั้น แต่ด้วยความที่เน้นขายการนำเสนอมากขนาดนี้อาจจะไม่ได้ถูกใจผู้เล่นบางกลุ่มมากนัก ก็ลองดูก่อนได้ครับไม่เสียหาย ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจสำหรับเกมใหม่ คุณภาพเต็มแก้วอย่าง Zenless Zone Zero ใครชอบ waifu หรือว่าตัวละครตัวไหน คอมเมนต์เป็นของท่านแล้วครับ แล้วก็ผมรู้ผมรู้คิดอะไรอยู่ คือหลายๆตัวเนี่ยมันยังไม่ได้ลงตู้แต่ว่าโผล่มาในเรื่องเพียบแล้วครับ ก็ตั้งหน้าตั้งตาเก็งรอไว้เลย สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไป รักน้อยแต่รักนานๆนะเจ้า หรือว่าถ้าใครอยากสนับสนุนพวกเราจริงๆก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เพียงเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้น สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยล่ะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ